สวัสดีครับ <coughs> อันนี้เป็นตัวอย่างของโจทย์ข้อเดิม นะที่ ครูบอกว่าครูจะลองเปลี่ยนนะตัวเลขนะครับให้ จากโจทย์ข้อเดิมนะ จากโจทย์ข้อเดิมเนี่ย โจทย์ข้อเดิมบอกว่า วัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร่งคงที่ จากความเร็ว 22.8 เมตรต่อวินาทีไปทางขวาจนกระทั่งมีความเร็วเป็น 10.5 เมตรต่อวินาที ไปทางซ้ายภายในเวลา 13 วินาทีให้หาการกระจัด ตรงเนี้ย เจตนาครูว่าจะให้ลองใช้ตัวเลขที่มากกว่า 22.8 นะ ก็ลองดู เราก็จะไปใช้ตัวเลขสัก ให้มันนอกจาก 22.8 อะไรก็ได้ นะครับก็เราลองเปลี่ยน ให้เป็น 30 ก็ได้ นะ 30.5 แล้วกัน โอเค <coughs> คราวนี้ ก็มาดูว่า โจทย์ให้อะไรบ้างนะ จากโจทย์ทราบ อะไรบ้าง ตัวแรกเลยครับเขาบอกความเร็ว 22.8 เมตรต่อวินาทีจนกระทั่งมีความเร็วเป็น 30.5 เมตรต่อวินาทีไปทางซ้ายตรงนี้ความเร็วที่เกิดก่อนก็คือตัว u ความเร็วที่เกิดตัวหลังก็คือตัว v เอาครับ ทีนี้เราก็กำหนดทิศซะก่อน ให้ ทาง ขวา เป็นบวก เราก็เลือก โดยใช้เครื่องหมายบวกลบบอกทิศทางนี่แหละนะครับ ดังนั้นโจทย์บอกตัว u ให้เรา u เท่ากับ 22.8 ใส่หน่วยด้วยนะนักเรียนครับ 22.8 เมตรต่อวินาที เครื่องหมายเป็นบวกด้านหน้าเนี่ยปกติเราก็ไม่เขียนเราก็ปล่อยไว้ อย่างนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นตัว v ความเร็วปลายนะ เป็น 30.5 หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาที ให้ใส่หน่วยด้วยนะ ตรงนี้ เคลื่อนที่ไปทางซ้ายเราก็ให้ขวาเป็นบวกดังนั้นซ้ายก็ต้องเป็นลบอันนี้สำคัญนะครับนักเรียน ทีนี้ ภายในเวลา 13 วินาทีก็บอกช่วงเวลามาให้ t เท่ากับ 13 วินาที จงหาการกระจัดของวัตถุโจทย์ถาม อันนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่า จาก ตัวอย่างที่เป็นโจทย์ข้อเดิมเนี่ยแต่ว่าเรากำหนดตัวเลขให้เป็น 10.5 เนี่ยก็อธิบายไปรอบนึงแล้วดังนั้น ก็จะ ไปเร็วกว่าเดิมนิดนึง นะก็ โอเค คราวนี้ เราก็เลือกสมการนะเราก็เลือกสมการใช้สมการ ก็สมการที่ไม่มีความเร่งเนาะ สมการที่ไม่มีความเร่ง จากสมการ จากสมการ s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 คูณ t เราก็แทนค่าเลยแล้วกันนะแทนค่า
จำเป็นในการเล่นสูง
s เท่ากับ u เดี๋ยว u ก็คือ22.8 เมตรต่อวินาที บวกกับ ลบ 30.5 เมตรต่อวินาทีเนี่ยเทอมนี้นักเรียนครับ เนี่ยเทอมนี้มันจะทำให้เกิด ปริมาณที่ติดลบเกิดขึ้น หาร 2
เหมือนเป็นหมากที่แน่นั้น
ตรงนี้ก็แทนด้วย13วินาที เทอมนี้ก็ตรงนี้บางคนก็ยังไม่เข้าใจเรื่องการบวกลบเลขจำนวน เลขจำนวนเต็มเนาะอันนี้ก็จะเป็น 22.8 22.8 เมตรต่อวินาที แล้วก็ลบด้วย 30.5 เมตรต่อวินาที ตรงนี้ก็คือ ปริมาณที่ จำนวนติดลบไปบวกกับปริมาณหนึ่งนะก็จะกลายเป็นลบตรงนี้ตรงนี้ก็ 2ก็ตรงนี้ก็ 13 วินาที อันนี้ก็คิดเลขนะครับ 22.8 ลบด้วย 30.5 เนาะ
ช่วงเวลาแห่งความสนุกเริ่มต้นด้วยวัตถุดิบที่สดใหม่ LG
ก็ได้ตรงนี้เป็นลบ 7.7 นะลบ 7.7 หน่วยก็เหมือนเดิมครับหน่วยเดียวกันลบกันก็ต้องได้หน่วยที่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นะก็หารด้วย2นะก็ 13 วินาทีโอเคตรงนี้ก็หาร 2 แล้วคูณด้วย 13 นะ ก็ตรงนี้ก็จะได้ 50.05 ลบ 50.05 หน่วยวินาทีกับวินาทีหารกันก็เหลือ 1 นะก็เลยเหลือหน่วยตัวเดียว นะครับนักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ไอ้ ถ้า ตัวเลขตัวนี้ ตัวเลขตัวนี้นะครับ มันมากกว่า นะ มันมีการกลับทิศเกิดขึ้นนะเปลี่ยนจากขวาเป็นซ้ายแล้วก็ความเร็วตอนหลังเนี่ยขนาดของมันมากกว่า ขนาดความเร็วตอนต้น นะการจัดจะติดลบอันนี้นักเรียนก็ทำโจทย์ไปเรื่อยๆนักเรียนก็จะเห็น จะเข้าใจของมันเองครับโอเคเราก็จะตอบ อย่างนี้นะ โอเคครับสำหรับ ตัวอย่างนี้ก็ เราก็ขอจบ ครูก็ขอจบการบรรยายไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ